ใครอยากดูเจาะลึกดูคลิปนี้ให้จบครับว่า คนที่เจาะลึกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมั่ง อย่าพลาดนะดูให้จบ แล้วคุณจะได้รู้ว่าเวลาเช็คแล้วมันได้อะไรไม่ได้อะไร หรือมันได้ทุกอย่างเลยนึกออกปะแต่ต้องเช็คก่อนว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นมั่ง แล้วผมเห็นจริงหรือเปล่า แล้วมันมีทางออกให้ไหม ก็ดูนะ เมื่อกี้เราคุยไปกี่ชั่วโมงแล้ววะ เกือบสองชั่วโมง
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะคุยไปเกือบสองชั่วโมง ตอนแรกก่อนคุยกับผมเป็นไงมั่ง
ตอนแรกก่อนคุยก็
คิดว่าผมจะดูดวงเหมือนคนอื่นมา
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือมันเหมือนแบบว่า คนอื่นเขาดูแบบเป็นดาวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบดูจากศาสตร์ตัวเลขอะก็เลยคิดว่าเออมันก็จะจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกันขนาดนั้นแต่ก็พอได้แบบพูดคุยนู่นนี่นั่นก็โอ้เปิดโลกอยู่
อืม อืม เปิดโลกอยู่
เปิดโลกเลย
โลกโลกที่แม่งไม่เคยเห็นเลย
เขาไม่เคยเห็นเลย
อ่า แล้วได้คำตอบเองด้วยถูกป่ะ จับต้องได้
ใช่จับต้องได้
อืม งงไหม
งง <laughs> งงไม่รู้จะถามอะไรต่อเลย
เอ้า ก็เคลียร์ให้หมดแล้วไงทุกอย่างทุกจุด ชื่อเบอร์ ใช่ป่ะ
ใช่
อ่า ดวงทำไมคู่ติดอะไรยังไงนู่นนั่นนี่ แต่ถามว่ามีทางออกให้ด้วยถูกไหม
ถูกต้องจ้ะ
ก็คือเหมือนกับถ้าแก้ในวิธีผม มันก็จะมีคำตอบให้ว่ามันได้หรือมันไม่ได้ถูกป่ะ
ถูกค่ะ
อืม แล้วที่ถามที่ถามว่าที่ตอนแรกที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนชื่อ กับผมมันจะแก้ได้ แต่คำตอบไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่พอตอนเราระบุจริงๆจังๆว่าเฮ้ยมันต้องแก้จุดตรงนี้ตรงนี้ด้วย แล้วมันถึงหนักมากถูกป่ะ
ใช่
อืม เพราะว่าคำถามเราไม่ชัดเจนนั่นแหละ แบบที่บอกนั่นแหละ
อืม
อืม คุ้มไหมหนึ่งพันสองชั่วโมง
<laughs> ไอ้ยคุ้มจ้า
เออ แต่รู้นะว่าทางออกมีใช่ไหม
อืมมีทางออก
คู่ไม่มีก็ตอนแรกก็คำตอบเหมือนจะไม่ได้แต่เบ็ดเสร็จสุดท้ายพอไปไล่ทุกอย่างจนหมด อืม มันทำได้ถูกป่ะ
ใช่สุดท้ายคือตกที่ตัวเอง
แต่ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มเทพไปอีกองค์หนึ่งด้วย
อ่า
แล้วรู้ว่าคนอื่นหมอดูคนอื่นมั่วด้วย
อ่าใช่
เออ นั่นแหละ อันนี้แหละน่ากลัว <laughs> สำหรับหมอดูคนอื่นนะ สำหรับผมอะไม่ อืม
อืม
แล้วสิ่งที่ให้ยกแปลกไหม
แปลกค่ะ
เออ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าไปยกที่วัดก็ได้ แต่ว่าเอาที่สะดวกผมก็ทำได้เหมือนกัน อืม โอเค
โอเค
แฮปปี้
happy คิดอยู่หาเงินยังไงต่อดีเนาะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ มีบทสวดให้
อ๋อมีบทสวดด้วย
บทสวด อ่ะ คิดดูว่าวิศวะ วิศวะขี้เกียจจะทำยังไง อืม บทสวดผมเป็น เอ ไอ สวดด้วย
คือเราไม่ต้องสวดเองเหรอ
เออ ถูก อ่ะ ถ้าใช่แบบที่อาจารย์บอก หนักครั้งที่หนึ่ง เบาครั้งที่สอง เสริมได้เหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะ ยกเลย
จริงที่
ตามคนลองดูดิ
ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกหนักครั้งที่หนึ่งเบาครั้งที่สองโอ้โหเชื่อแล้ว
เชื่อแล้ว แต่คุณต้องอุทิศให้ถูกไง คือแบบที่บอกอะ
อืม
ถ้าจะเชิญใครมาอย่างเงี้ยมันก็มา แต่ถ้าทำไม่ถูกก็ไม่ได้ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าฟังบทสวดหรือสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเสริมอะ แต่ว่าทำผิด อุทิศผิดก็ไม่ได้
อืมอืม
บางคนน่ะ ลูกค้าผมแม่งได้บทสวดไปประมาณสามเดือน ไปลองเสร็จ อาจารย์ก็บอกอาจารย์บอกว่า บอกผมบอกว่าได้มั่งไม่ได้มั่ง ผมบอกเฮ้ยมันต้องทำแบบนี้ อุทิศให้เทวดาประจำตัวเลย อย่างน้อยๆ ให้ไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์ หรือถ้าไม่ให้ใครเลย แม่งไม่ต้องให้เจ้ากรรมเด็ดขาด คือไม่ให้เจ้ากรรม แล้วก็ให้ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ให้เสร็จแล้วขอเลยครับ
อืม
ไม่ใช่นั่งสมาธิสวดมนต์อุทิศให้ แล้วคุณไม่ขอ ก็คุณให้เขาแล้ว คุณก็ขอได้ มีแค่นี้ ช้าหรือเร็วก็แค่ทำบ่อยแค่ไหนแค่นั้นเอง อืม
โอ้
แต่ว่าบทสวดผมอ่ะ เป็น เอ ไอ สวดนะ พระให้สวดแรปเร็วแค่ไหนก็สวดไม่ทัน เอ ไอ อืม แล้วบทสวดผมชั่วโมงเจ็ดนาที
ปะ
แล้วมันคือผมไปย่อย่อบทสวดในพิธีเสาห้ามา
อืม
และเอามาเป็น เอ ไอ ใช่ไหม เสร็จแล้วยังไม่พอเพิ่มจำนวนเข้าไปในบทสำคัญหลายๆอันที่ต้องใช้อ่ะ เก้าจบ เก้าจบ เก้าจบหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระสวดปกติ ไอ้ชั่วโมงเจ็ดนาทีที่เป็น เอ ไอ สวด มันอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง อืม นั่นแหละ ให้วิศวะหาทางลัดก็จะประมาณนี้
ใช่
โอเคป่ะ เคลียร์
เคลียร์
อืม แล้วบทสวดเป็นอย่างนี้นะ มันไม่จำเป็นต้อง คุณไม่จำเป็นต้องฟังไปตลอดเว้ย อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือ
อืม
ก่อนนอน อุทิศ แล้วก็ฟัง ใช่ไหม แล้วก็หลับไปเลย มันจะหลับได้
ค่ะ
เออ แต่ว่าตอน ตอนที่เราจะเริ่มอ่ะ ก็คืออุทิศปุ๊บ อุทิศให้เทวดาตัวโน่นนั่นนี่ รายการที่ฟังบทสวดนี้ แล้วก็ ขอให้ตอนหลับนั่งสมาธิไปด้วย อะไรก็ว่าไป พูดไปแบบนี้เลยนะ แล้วอุทิศให้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ เสร็จปุ๊บ ก็นอนฟัง จะหลับก็หลับไปเลยครับ มันจะหลับอยู่แล้วบทนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อืม
อืม เสร็จแล้วมันก็จะได้ แต่คุณก็ขอเลย ในตอนที่คุณเริ่มนั่นแหละ พูดให้จบในทีเดียว อืม ขอให้ได้เงิน ขอให้ได้เงินเพิ่มมาเปลี่ยน ขอเข้าคอร์สอะไรประมาณเนี้ย เออ หรือมียอดขายเพิ่ม แต่ขออย่างเดียว อย่าขอแบบ หลายๆอย่างพร้อมกัน เออ
อืม
แล้วก็พอมันสมมุติว่าภายในเจ็ดวันสมมุติมันได้ จะเปลี่ยนคำขอหรือจะเอาคำขอเดิมก็ได้ ซ้ำ ก็วนไปอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น เดี๋ยวส่งให้
โอเคค่ะ
โอเค ตามนั้นนะ ให้คู่มือไปหมดแล้ว โอเค อยู่ใน YouTube อะ ไปเปิดฟังแค่นี้เอง
น่าจะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ